สวัสดีจ้ากราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านจ้าสวัสดี FC หวยฮานอยแล้วก็หวยลาวพี่ๆบ้าน YouTube ทุกๆคนทุกๆท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเนาะมื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยรวม4นอยงวดประจำของวันที่14เดือน11 2564มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าแต่ก่อนจะไปรับชมวันที่14ก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่13เดือน11กันก่อนนะจ๊ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยจ้า ชุดเน้นจอยให้เด่น4 9วิ่งรูดจ้าชุดกันจอยให้เด่น7จ้าผลสรุปน้อยเฉพาะกิจออก0 2 3 2 3อันนี้จอยรูดไปเนาะจ้า เฉพาะกิจ2ตัวล่าง6 3 6 3อันนี้จอยก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะ น้อยพิเศษ6 9 7 97นี่จอยเข้าตรงๆจ้าพี่น้องจ๋า97จ้ามาตรงๆมาในนอยพิเศษเนาะจ้ะเนาะ97จ้าตรงๆนอยพิเศษ2ตัวล่าง80 80จอยหลุดไปเนาะจ้า นอยปกติ230 30อันนี้จอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ นอยปกติ2ตัวล่าง65 65 56กับบุมี่เนาะจ้ะเนาะน้องจอยหลุดไปจ้ะจอยมีแต่46เนาะ นอย VIP 630 30อันนี้เด็กเนาะจ้ะเนาะอันนี้จอยก็หลุดไปจ้ะ VIP 2ตัวล่าง67 67จอยเข้าตัวกลับ76จ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะแถมมาตัวเน้นด้วย มาตัวเน้นเลยจ้ะนอย VIP 67สรุปแนวทางฮานอยวันที่13เดือน11 2564จอยเข่า2น้อยเนาะจ้ะเนาะก็คือน้อยพิเศษจ้ะ97 97จอยเข้าตรงๆ97จ้า แล้วก็ VIP 2ตัวล่าง67 67จอยเข้าตัวกลับ76จ้าแถมมาตัวเน้นด้วย แล้วก็มาเข้าเด่น9วิ่งลูด9จ้า เด่น7เนาะจ้ะเนาะเด่น7จ้าก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆติดตามแนวทางฮานอยจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองแนวทางการที่มีเขามีรุ่นเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปจะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นวันที่14เดือน11 2564 ฮานอยรวม4นอยสุดเน้นจอยจะให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่50จ้าชุดเน้นเด่น50วิ่งรูดเนาะ05ก็มี51 53 57 58 0ก็มี 01 02 04 09 คู่เด่นหา0เนาะจ้ะเนาะถ้ามักคู่เด่นก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคู่เด่น50ชุดกัน จะให้เด่น7จ้ะถ้ามัก7กับน้ำ7ไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งจ้ะ7ก็มี 70 73 76 78จ้า78เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้า ตัวเน้น76จ้า04 53เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าถ้าเกิดว่ามักตามที่จอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะแนวทางการที่มีเขามีรุดจะปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภมีโชคมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับน้องจอยเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า